สวัสดีครับ ช่องไม้ใบหลากสีนะครับ วันนี้จะพามาชมต้นไม้หน้าบ้านและข้างบ้านกันนะครับ รับชมกันนะครับ ต้นนี้เป็นเมาะป่าก้านลายนะครับ ต้นแม่ เดี๋ยวจะพาไปชมหน้าบ้านกันต่อนะครับ มาครับ อันนี้ต้นที่อยู่หน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากชั้นล่างกันก่อนเลยครับ มีอะไรบ้าง อันนี้เป็นเซเลนนะครับ ส่วน อันนี้คือเมาะป่าก้านลายต้นเล็กนะครับ เหมือนต้นใหญ่ที่ให้ดูเมื่อกี้ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเซเลนนะครับที่นี่ แล้วก็มีพระเอกของเรา พี่มาร์ค นี่สตอเช็คนะครับ พวกนี้เป็นสตอเช็คที่ ผมดึงออกมาสีสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ สีสดนะครับ ด่างแบบนี้เลยครับ อันนี้ก็เซเลนนะครับ แต่อันนี้จะต้นใหญ่กว่าข้างล่าง อันนี้ใบใหม่ อันนี้คงไม่ต้องพูดกัน ดูก็รู้ ก้านดำ อันนี้ลิ้นจงอางด่างครับ อันนี้น้องเซเลน ลายเสือครับ ส่วนข้างบนจะเป็นสตอเช็คหมดเลยนะครับ อันนี้นอกเหนือจากในสวนที่ที่ร้านนะครับ อันนี้ที่บ้าน ยังไงฝากติดตามช่องเพจไม้ใบหลากสี ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ